สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องอันยังก็เป็นกอเป็นดอนอยู่นี่ <laughs> สบายดีสุผู้สุคนสุหมองสุบอนผู้พ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง กัน ปาดหน้ายังเพียงกลางขา
งมมา ลูกเอาไก่มัน
หมอให้อยากมาน้ำมาแล้วเห็นแม่ใส่หมวกเมื่อบ้านบ่หมอว่ะ
ให้จะไปเล่นนั่งรถขาวะ
เออ ให้เอื้อยยั่ว น้ำยังเพียงกลางขาผู้กัน
แล้วเขาจะมีทุกข์จะเสือ
ช้ำช้ำพ่อและไอ้กลมจังว่ามันยังเคี้ยวทั้งเหงามันก็ยังเคี้ยวอะลี
เดี๋ยวหาแล้ว
เสียฮะนะเมื่อเกี่ยวขาวบ่มื้อนี้นะ
เออ นี่เขียวเขา จะลูกมาก ลูกเขียว อยู่น้ำอ้ายได้มือนี่มืออื่นอ้ายต้องเฮียนยันบ่มาอยู่
อืม
ฉันบ่มีอ้ายหมอกับบ่มาบ่มีหมู่เลย
จำพ่อไอ้กลมจังว่ามันยังเคี้ยว
เขียวแต่วางกลางแล้ววางหานกอบ่ได้น่ะตัวเอื้อยเขียวแล้ว
ทั้งหน้ากะสิกอบนะ
เขียวแต่วางนี่แหละวางกลางนี่แหละเขียวยังวะ
มันเป็นอะไรเนาะ
นั่นน่ะให้เทิงนะกะไปเขียวให้ก็แต่เขียวแห้งนี่แกน่ะ
มีน้ำคู่ให้ กันเจ้าคือบ่เกี่ยวให้ลุ่มนะบ่กัน
วางนี้แล้วเขียวน่ะวางนะกะกอบชนก็เขียวแล้วนะกะกอบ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 มันจัดบ่มีหัดใบ
โพด
เด้อน่ะ เขามันแก่หน้าเอ้ยวะ
เออเขามันแก่น้ำน้ำมันผัดบ่แห้งบัดนี้
แล้วมันเขียวบ่ยา ท่านมันยาเขียวนี่ก็คือว่าลูกมันออกเบิดแต่ลูกมันสิเขียวต่อ
มันก็ก้อยบัดนี้
หมามันก็ก้อยแหน่มัน
ของ ว่าพื้นของประว่านดำก่อนเฮาคือยังเขียวแห้งแท้เนาะ
เขียวแห้งยังว่าเขามันถ่ายลูกมันใหญ่
ขาลูกหมอใหญ่บ่
อันน่ะน่ะก้าเอื้อนน่ะได้ตกน้ำดัง ตกหัวทางโน้น
เป็นน้ำมืองั้นก็มีเลย
ยังแล้วเธอเองในปีนี้
อืม
เจ้าน่ะไม่เหมือน
ปีนี้เธอลงเองเหรอเนาะ
เธอปักลงแห้งแม่ก่อนเหมือนเหมือนสิมาเด้
อืม เออ ไอ้กลมไปปั่นเขาบ่
โอ้ยไปซื้อซีนไปเอาซีน ไปปั่นเขาหรือเปล่า
ฉันพ่อแล้วเราจังบ่ให้เกี่ยว
มันชุกเป็นด้านเหรอ หาที่กิ้งเขานะก็มันแห้งนะมันกรอบไปแล้วแบบ เขาจะว่า
เฮาละว่า เฮาละว่าบ่ได้เอาเกิบมา บ่เอามากับเปียกของเก่าเกิบเบื้องหนึ่งแล้วมันหัว ใส่ไปหาหน่อไม้เลยมันอันนั้นกัน เหยียบน้ำ
เขามันแก่นะมันโป่งเป่งนะก็บอกโบ๊ทหมูไปข้างกับเป่งแล้วว่ากัน
ขนาดมันกำลังสุกก็ได้เหรอแค่นั้นนะ
เดี๋ยวดูข้างกับเป่งแล้วมัน
เอาขึ้นไปเห็ดเหมาในกัน
หมามันสุกเลย ทั้งหลุมมัน
นี่แหละแถวตัวนี้แหละบอลยังเขียวนะบัดเถินทั้งหน้าพัฒนา
ทางหน้ากะเลืองหมดเลย ซุกหมดเลย ดำน้ำหลังกะ ดำพร้อมกันนั่นแหละแถวโน่นน่ะเนาะเออบิงเนาะ ของเฮาผันยังอันน่ะอยู่
ตัวนั้นคือซีเมนต์เขาเตี้ยดำ เลยสุกไว้
ข้าวยังอันนี้
เขาพี่จ้ะ เขามุมมุมนะ มันบ่เป็นเขาเตี้ยดำได้แค่เขาเตี้ยดำนะมันกรอบไปแล้ว
อืม
ตัวนั้นคือซีเมนต์เขาเตี้ยดำผมทำมาแต่บันดบ่นะหมากเนาะ
กระเทยนมโต
เขาคือตัวตาดี
จืนมาเกี่ยวข่าวเด้อจืน
เขา
มีแต่โฟสลงอยากมา กันเอ่ย
ดีได้
หมอคือสิอยากมาเลยแหละ
ต้องไปเบิ่ง
โอ้ยห่างก็ได้เดือนหนึ่งเดือนไป
หมอไปต่อบ้านเลย
สองเดือน
ยังวันที่คือว่าวันที่สิบแปด
สองเดือนก็จะเจ้า
อืม กันคือเกี่ยวยาวแท้เอาเพื่องบ่
เดี๋ยวเครื่อง เพราะมันวัดบ่เฮงแต่เครื่องอยู่แค่เดียว
มันบ่ถึงล่ะเขายังจะเอาเฟืองไงน่ะ
เขาสองร้อยสอบพี่กายนะบอกกุ๊ก
คงงัวลายเลย
ปีนี้เฮงกระเต็กแล้วเขาบ่งาม
ประมาณร้อยห้าสิบจริง
เขาบ่งามที่พี่กาย นี่จะได้ร้อยหาทิพย์หรือเปล่า
เจ้าบ่ได้ฮอดร้อยห้าสิบของเฮาแห่งสิบ่ได้ฮอดร้อย
โอ้ยมันจะยังงามเด้อแถวบนสีละวิเกียวนะ
ฮะ
มันจะยังงาม
มันบ่ได้งามปีนี้กันนะหม่องซุมโตไปเกี่ยวนั่น
งามอะไร งามบ่ต้องให้นะ
นี่ใส่
ในป่านะ
งามช่องไห้ก็จะได้ลายปะลูก
ในป่านะ
ไปเห็นทั้งบ่ได้เดียวนี่
ไปเอาเข้านะ
<laughs>
ได้เลยได้
ไปเอาเท่าเนาะลืม ชวนไอ้เบิร์ดลงมาเกี่ยวขาวบ่อเถอะวะ
เมื่อว่ายังเขาที่เขาแล้วเขาลงมา
แต่กลัวแต่เช้าๆพู แม่ให้ปิ้งไก่แล้วปลากก็อยากลงไปเกี่ยวข่าวแม่มันมีสิตบออกไปลงดอกใช่นะ
อมยิ้มนั่นได้เกี่ยวง่ายบ่อมยิ้ม
อันนะอุ้มนะยังหน้าซ้ำให้
สามพัน
ชุกนะ
เออหลักโคตร นั่นนะให้กระชับมันไม่ว่าเลยหน้าเจชายเจแถวถึงนะ
กำลังเรืองนะ
เออยัง
มองเขาใหญ่อะไรพี่น้อง
การเพิ่นเกี่ยวกันถ้าเป็นเกี่ยวตั้งแต่กับมือนึงลูก
พันหมื่นก็มือ
เกี่ยวนะ เกี่ยวแล้วยากเขาคงเมียเกี่ยวอุ้มมาทำงานอย่างเดียว
อืม
เจ้าคนเนี้ยเพิ่นบ่ยากกับสองเถา
แต่มือนี่อุ้มหมูมีงาน
สองเถาเพิ่น
เอาอันถ้าจ่อยไปเกี่ยวเขาไผ่ชะมื้อเนี่ย
ไปเกี่ยวเขาเข้าหลังเขาก็เลือกเอาคนงานเฮ้ย
อืม
เจ้าบ่ได้เอา
อุ้มบ่เอาอีกได้ไปเก่า
เจ้าบ่ได้เอาเบิร์ด
เอาแต่เก่าคือเอาอุ่ม
เอาบัดนี้มือนั่นน่ะมือเขาบอกกับอินนะอุ้มมันยังติดงาน
เพิ่นห้า เพิ่นห้าเด้เมื่อนะผัด
อุ้มติดงานบัดนี้แหละ
หายเลยงอกสุดใจ
นั่น เมื่อนั่นน่ะเพิ่นไปบอกแล้วไปลินแล้วเพิ่นไปบอกแล้วเพิ่นเห็นว่าไปเกี่ยวเขาหน้าเอื้อยเด้อ
บัดนี้เลยสิไปไปถามเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าบ่ได้เอา
อืมซื่อๆไปได้ล่ะบัดหน้าป้าหน้ามาแต่ผัดเป็นหน้าป้าหน้าไปไปทำอะไรเพิ่นบอกเอา
หน้าทงใดอะน่ะ หน้าทงใด
หน้าบรรณาการ
หน้า กูเด้
หน้า
เออ
แล้วแล้วตัวนั้นนั่น
ตะละวานนี่
เออย่างแต่ในนี่ป่ะเนี่ย
แล้วเมื่อวานนี่แล้วเขาเอลินไปกะยัง
เออ หมอยังว่าหมอติดงานแล้วหมอไปถามแล้วบัดนี้เขาเจ้าแล้วบ่เอาหมอ
เอลินไปซ้ำวานนี่แล้วก็ยัง บัดนี้ไปทำบัดนี้ว่าพ่อคุณ
อ
มันืได้พ่อของไปอย่างเอา
ม
เพราะว่าเขาเอาบ้านน้อยน้อยนำเด้ เขาเอาชื่อเครื่องเขาอีอาดหันนั้น
เขาเลือกเอาบ่เอาเด็กน้อยหรือเอาแต่อีซ้อนเด็กน้อย
อีซ่อนน่ะผัดมีแต่อีซ่อนผู้เดียวไปเด็กเนาะ
ยัง
กะเทยนมโตเห็นแต่ดาก <laughs>
เอาไม่ได้
หมวกก็บ่ใส่ได้ใครแต่บ่ใส่เสื้อแขนยาวปีแล้วนี่แห่งเสื้อแขนยาวสงแขนยาวก็บ่ใส่
ปีนต้องพัฒนา
มันพัฒนาบ่
พี่นางใส่วอร์มใส่กุ๊ก
หลายเป็นแบบ
โอ้
พัฒนาไปที่ละปี
อืมปีหน้าน่ะใส่บ่ใส่กรุ๊ป
อืม
เออเออเดี๋ยวตอนเที่ยงก็จะไปเอาหายที่เกี่ยวเขา เออส่งมาป้าเนี่ยโลด
ยิงพัฒนา
ไปกันยังบ่ดอกอยู่เนาะ
มันบ่ทันได้หลา
แบบอีพี่นะกันใส่กุ๊บใส่ใส่ขนยาแล้วเอามาไว้ใส่คะน้าไว้
อืม
ใส่ขนยาก็แก้ออกกุ๊บก็
โอ้ยมันก็
เอออันเธอเกี่ยวหน้าได้เสี่ยวหั่นน่ะเอื้อย
หน้าแล้วหน้าเป็นหัว อุ้มกับพดออก
ลม ใครแต่ว่ามันลมเนาะ
ใส่ขนยาก็แก้ออกให้อันคะน้าใส่
เฮ้ย เฮ้ยขาเกี่ยวยำหนาวๆกูหน่อยแก
เนี่ยอยู่ไส
ก่อนหนาวๆจะเกี่ยวเขา
ยำเดือนหนึ่งเดือนสองคนละ เดือนหนึ่งเดือนสอง
มันมันสิบ่ก่อยเบิดบ่
ก่อยอย่างมาแล้ว
ไอ้กันเจ้าขี้ข้านเกี่ยวข้าวบ่ เจ้าก็สั่งโหลดมาลงโหลดนี่
โอ้ย
เพื่องเจ้าก็หาเขี่ยเอาน้ำลัง
บอกให้บัดนี้
ฮะ
ไม่ตาที่ไหน
ออกทางออกทางเลยบ่ ออก
เอาไปนะเพื่อนก็
ออกจากซอย
ก็เกี่ยวแล้วแหละก็ให้โหลดเขาเอามือ ไปตายเยือนน้องเฮียนหั่นน่ะ
เอาหนังไปกัน คือคำสั่งกัน
ไว้เดี๋ยวให้ตาเขา
ขาดคือขาด
ดักเสียสอบเพิ่นค่ะ
พอแห้งเนาะเอ้ย
เขาเป็นร้อยสอบ
ว่าพื้นไปตากเถื่อพ้นมาอีกพอแห้งอีก
เห็นเลยอันก็เจ้าถ่ายนะพ้นตกแห้งๆนะน้ำท่วมนะ แห้งกระเป๊กก็อยู่ในต้นเนาะ ท่วมเป็น
จุกเบิดละได้นี่เนาะหน้าไม่ใหญ่นาดก็สุกได้นี่เนาะเออบิง
เออยังแต่โต๊ะก้าน้อยได้ของเอื้อยนะ ก้าน้อยนี่หัวให้งอกเลยอันดำก้าน้อยก็งอกค่ะเด้
กานั่นน่ะสุกเบิดละ
ยังแต่แถวอันนี้นะ
สุกเบิดทง
หาใครแต่ว่ามันชุกนะมันชุกแบบไหลๆกันไปมันบ่ชุก
ของเขาสติงก็สุกแห้งเติบได้นี่เนาะ
อ่าของเขาก้าใหญ่กว่าของเอื้อยเด้
เออของกาใหญ่
แต่ว่าดำไหลเดียกันอยู่
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง
รักเอื้อย แต่เขาเอื้อยเอื้อยว่าคือ
พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคน
เขาเสียดาย เนี่ยตัวนั้นเขาเขามานำมันบอกีโตเขาว่าเขาโลโซ่
สบายดี
เขาว่าเขาให้สู้เหรอ
เขาให้โซ่